ก็เสร็จอีกหนึ่งสปอร์ตนะครับเป็นสปอร์ตร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ท่านที่สนใจทำสปอร์ตนะครับสามารถติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก สาม เจ็ด แปดนะครับอ่ะลองฟังดูนะครับ ร้านเสียดิจิตอลโพชัยร้านเสียดิจิตอลโพชัยจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพครบวงจรทั้งทีวีจอ แอล อี ดี สมาร์ททีวีเครื่องเสียงคาราโอเกะตู้ลำโพงลำโพงบลูทูธวิทยุไมค์ลอยไมค์สายตู้เย็นหนึ่งประตูสองประตูตู้แช่ air condition พัดลมพัดลมไอน้ำเครื่องซักผ้าเตารีดเตาแก๊สเตาไมโครเวฟเตาเนื้อย่างเกาหลีเตาแม่เหล็กไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าหม้อสุกี้หม้ออบลมร้อนหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนเครื่องปั่นผลไม้เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องดูดฝุ่นกล้องวงจรปิดจานดาวเทียมชุดโซลาร์เซลล์อะไหล่และอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดอีกมากมายอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาตรฐานต้องมาที่ นะครับเป็น อีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะท่านที่ต้องการทำสปอร์ตก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ